ครับวันนี้อยู่กับใจ channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นวิกกิ้งวิสาครับอันนี้ผมได้ดิโก้มาแล้วนะครับ วิธีการทำง่ายมากนะครับ ใส่ น้ำผึ้งใส่เท้ายีราฟเดี๋ยวผมไปกันก่อนครับ ไปอู้ว่ายน้ำเร็วขึ้นด้วยครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ผมซ่อมไปแล้วนะครับ นี่มันเสร็จไปหมดแล้ว แต่ผมลองมาทำใหม่ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ อ่าแรกนะครับ ให้เอาแก้วน้ำของแม่มดมาก่อนนะครับ โอเค มาละ จากนั้นให้ใส่ในตู้นะครับ นี่ อันแรกเสร็จแล้วครับ นี่เสร็จแล้ว แต่ผมเสร็จไปหมดแล้วครับ แล้วก็ไม่เป็นไรครับ จากนั้นให้ใส่ให้เอาพริกมาใช่ไหม มา ให้พริกใส่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ใช่ จากนั้น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันของใหม่มาเหรอ โอเคออกก่อน โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บ ผมคิดแป๊บ กิ้งก่ากิ้งก่าโอเคกิ้งก่านะ กิ้งก่า มา จากนั้นก็วางไว้ที่พื้นนะครับ นี่ได้แล้ว นี่ก็คือวิธีการซ่อมระบบนะครับแล้วเราก็จะได้แสงดิโก้มานะครับ โอเค จากนั้นก็ให้เอาระเบิดมาใช่ไหม บอกเลยหน้าตาลาเบิดเวลาลำโพงแน่ระเบิดเวลา อัพ ผิดผิดคนละเรื่องครับนี่ใส่แล้วเราก็จะได้แสงดิโก้มานะครับโอเคไป แล้วผมลองใส่อีกครั้งนะครับ ใส่อีกครั้งไม่ได้นะครับแต่ผมเอาไปใส่เครื่องปรุงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่กับกิ้งก่าดูนะครับ โอเค รู้แล้วป่ะทำไมทำไมตะกี้มีทำไมช่องคลิปพี่ฟิล Channel มีตัวผมนะ ที่ ที่ที่ที่ผมไม่เจอพี่ฟิล Channel นะครับก็คือคลิปมันบังนะครับแล้วผมต้องมาทำใหม่ โอ้ยแล้วก็บ้าตายเลยครับ นี่อันนี้ได้นะครับ แล้ว จากนั้น ผมใส่กันลอง ใส่กา เอ่อ น้ำยาแม่มดไหม ได้ ได้ ไม่ ก็เหมือนเดิมครับไดโนเสาร์
ถ้ามันมีคันไหนที่ว่าไม่ได้ผมทำเสร็จก็ได้มันอยู่ในกล่องพี่หรือว่ากล่องพี่แจ๊คอะไรเนี่ยก็จะโทรบอก
ตอนนี้ผมเศร้ามากเลยครับที่ที่คลิปมันบั๊กนะครับ
ไม่ใช่แล้วก็ให้พี่แจ๊คกดให้พี่แจ๊คกด
แล้วผมจะลองใส่ดิเกิล
จับเรา แล้ว
กะ
พี่แจ๊ค
กะเปิดเวลาก่อนครับ เฮ้ยได้ด้วย
สามารถช่วย
คลิปมันก็มีแค่นี้นะครับบ๊ายบายเดี๋ยว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพื่อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย หมดเวลานะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวผมมาปรุงตอนเช้านะครับบ๊ายบาย